สวัสดีค่ะ แม่ๆนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะคะ พี่พลายแก้วก็จะย้ายไปอยู่สวนใหม่นะคะ ปางใหม่นะคะ ชื่อหมู่บ้านช้างเชียงใหม่พัทยานะคะ ตอนนี้รถก็มารับแล้วนะคะ สองคันนะคะ มอเทิร์น
มาลึก มีคนช่วยยกเด็ด
เนี่ยเด้แนวช่วยก่อนเอาโทรศัพท์อ่ะจ้ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แม่แม่พี่พี่พ่อพ่อ เอฟ ซี นะคะอันนู้นก็ได้รถอันบ่ฮะรถอันบ่
ไม่หรอ
ลิง
น่าซื้อเราได้ปะเฮ้ย
น้องตั้งหลบลูก
ตอนนี้เรา
เอาแต่ของหนักเลยไปก่อน <laughs> จ้าไปอยู่สวนใหม่นะคะ แม่แม่ชื่อหมู่บ้านช้างเชียงใหม่พัทยานะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ไพแก้วก็ย้ายสวนนะคะ แม่แม่สามารถสมทบคะแนนนะคะ สร้างร่มช้างบ้านช้างให้กับพี่ไพแก้วได้นะคะอ่าไพแก้วครับหน่อยลูกครับหน่อยเร็วอ้อนแม่แม่หน่อยเร็วลูก
สวยทำเลยพักแก้วสวยสวยแล้ว
อันนี้วิดีโอเลยเนี่ยนี่นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ
เออไปนอนกันเลยสิ
ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่ควานพ่อควานไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ โทรศัพท์พังนะคะ แม่แม่โทรศัพท์พังค่ะ ขาตั้งกล้องก็พังนะคะ วันนี้ก็จะย้ายไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เชือกนะคะ ย้ายหมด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 ปางเลยนะคะแต่ของเราก็ก้าวขึ้นได้เลยนะ
โอ้ยใช่ไหม
มาอยู่ทางนี้วะลูกวะ ควานตัวน้อยนะคะ ควานสำรอง แชมป์เหรียญเงินนะคะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้ไปครับ เดี๋ยวได้ไปเอาแล้วทำไมไม่เอาของอันเข้าก่อน
มารถมารถก่อน
อ๋อ แต่ของเราก็ก้าวขึ้นได้อยู่ ไม่ต้องเนินก็ได้เนาะ หลบลูกหลบก่อนอันนั้นก็อีกเชือกนะ อีกเชือกนะคะ วันนี้ขึ้นไปทีเดียวสองเชือกสองคันนะคะ น้องตังหลบมานี่ก่อนหลบมา เอามองซอยแล้ว
ตัวไหนก็ตึกขยับลงอ่ะตัวขยับ
ฮะ
ตัวเจียกันจุ้ง เอา
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนลูกไอ้ก็อยากจีหนึ่งเนาะ เออเออ
เราสมุนเลย
อันนายนะ ฮะ อันนายเรื่องตะมุนบอกเลย โอ้มานี่มาลูกมา นี่นะคะพี่แก้วไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะไปอยู่ปางใหม่นะคะชื่อหมู่บ้านช้างเชียงใหม่ จาก ไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้ค้ำให้คูณนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้กับพี่พลายแก้วแล้วก็ครอบครัวพลายแก้วด้วยนะคะ
โอ้ หน้าบ้านเต็มทุกบ้านเต็ม
อันนี้ดิอยากจีดึง
มามามา ฮะ มามามา มามา
ไอบิซอบอออนธนาซอนยง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยขึ้นก่อน
จ้ะ ขาอยู่นั่นก่อนก็ได้อย่านอนขึ้น <laughs> ไป เดี๋ยวดูพี่แก้วขึ้นก่อนแป๊บนึงตรงนี้แหละลูกอยู่ตรงนี้แหละ โอเคมามาขยับไปอยู่ตรงนู้นก่อน โอเคเดี๋ยวพี่แก้วขึ้นไม่ได้ อ่าพี่แก้วขึ้นรถสิบล้อนะคะรถสิบล้อ ไปเลยนะคะโชคดีนะคะโชคดีมีชัย